มาต่อยมาฮึบมาน่าจะหายเหนื่อยแล้วฮุกตรงฮึบฮึบอัพฮุกตรงฮึบฮึบฮึบไปฮึบไปฮึบเข่าห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้าเออถอยก่อนอ่ะถีบซ้ายแล้วขวาเตะ อึบเอา ฮึบมาอีกที อึบเอา ฮึบมาต่อยฮึบจ่อไป อัพมาเอออีกที ฮึบเออแบบนี้แหละแบบนี้แหละเอาอีกที ฮึบเออต่อย อัพฮุกตรงฮึบฮึบต่อย ฮึบเวฟซ้าย ฮึบแล้วตรงฮุกตรงฮึบฮึบอ่าแล้วเวฟขวา ไปตรงฮุกตรงฮึบฮึบฮึบฟันมา
อันนี้มัน
ชึบหมุนกลับเลย
กล้องนิ่งนะ
ฮึบโอเค
มันก็จะอยู่เฟรม
มา
ถ้าอยากได้ก็ต้องถ่าย
ยกบัง ปึ๊บสองคืน
ให้ดู
สองเยี่ยมมาหมุนหน่อย
ไม่ได้
ระวังนะระวังนะไป
แต่มันจะอยู่เฟรมมันจะไม่ได้
ฮึบสอง
บางทีครูก็หลุดไปเหลือแต่วาดคนเดียว
สองต่อย อัพเข้า
บางทีวาดหลุดไปเหลือแต่ครูคนเดียว
เออฟัน อัพมาดี
เออ
เย็บมา ฮึบมาดียกมาฮึบเตะฮึบมาปังเออ เย็บไป
ต้องต้องพยายามให้ครูอยู่มุมน้ำเงินให้ได้
ฮึบเย็บ ฮึบเตะ อัพปังฮึบคืน
ไม่งั้นมันจะ
ได้
สองหนึ่ง
ไป
สองเยี่ยมอ่า
เดี๋ยวไปปรับ
ไม่เหรอ
ไอ้
ยัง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 
ตำแหน่งกล้องใหม่
อ่าปล่อยก่อนชึบบังซ้าย เอา ฮึบ บังซ้ายฮึบเตะขึ้นสามหนึ่งสองสามแล้วตรงฮุกตรงฮึบฮึบฮึบอัพฮุกตรงฮึบฮึบฮึบหนึ่งสองฮึบฮึบต่อยฮึบนี่ ยกบังเฉยๆฮึบยังไม่ต้องเตะขึ้นยังยังยังบังเฉยๆฮึบมาข้างหนึ่งฮึบอีกข้างหนึ่งฮึบเอาทีข้างนี้ถึงห้าหนึ่งสองสาม ห้า มาห้าที ฮึบต่อย ฮึบมาดี อ่า หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เหลืออีกหนึ่ง
ได้
เฮ้ได้ นึกว่าผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
เอาเอามาฮึบจอไป ฮึบมาจอซ้าย ฮึบจอขวาฮึบยี่สิบมัด ฟันฮึบมาฮึบต่อยมาฮึบเข้ามาฮึบมาต่อยเลย ถีบซ้ายไป เออถีบซ้ายไปเออโอ้ถีบซ้ายเอ
โอ้ย
เอาอีกเหรอ
อเข้าไป
โอ้ย
ฮึบมา มา มา บังซ้ายฮึบเตะขึ้นขวาฮึบมาอีกรอบหนึ่งฮุกสองที ฮึบมาบังขวาเตะขึ้นซ้าย บังขวาแล้วซ้ายสองทีเอ้ยตรงฮึบมา จอซ้าย ฮึบมายังไม่หมดเอามาต่อยอีกที
หนึ่งนาที
อ่ะหนึ่งทีฮึบมาหนึ่งทีฮึบแล้วแถมไปอ่ะโอเคพักเลย
วันนี้ง่วงมากเลย